ได้บ่เบะ โอ้ ข่อยย่างมาข่อยบ่เห็น เจ้าบ่เห็นเนาะ ยายนี่ตาดีอีหลีว่ะ สายตาหากินนี่นี่ มีคนลักเห็ดแล้วเด้อพี่นาง มีคนลักเห็ดแล้วเด้อ ข่อยบ่เห็น เราเห็น เออ เราตาดีอยู่เนี่ย ข่อยบ่เห็น เอามือเลย
สาวจังซี่
เอามือเปิดเลยเด้อเรา
โอ้ย มันกะบานเนาะ บ่หาแต่เปิดอันนี้
สองดอก เบ๊ะเด้เบ๊ะ โอ้ ข่อยเห็นแล้วบัดนี้ เบ๊ะ มาพี่ เจ้าเหยียบมัน นี่เด้ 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 เอาบานเก็บเอาเฮา พี่น่ะ
ใช่
นี่ละเด้ เก็บเอาบัดเฮา ไปปิ้งตำ ภาษาบ่เห็น เฮาเห็น เฮ้อ เฮาได้กิน เซ็ตยาผ้าเลย ยาผ้าตาดี โอ้ ดอกน้อยๆ ยังมีน้อยอยู่
นี่ละ
เออ นี่ดิ เห็นบ่นี่ อันนี้บ่เอา ก็เอาไว้เพิ่น ให้มันใหญ่ อันนี้มาเอาเลยนะ
ดอกนี้
นี่ดอกใหญ่ เออ ตัวนี้บ่เอาก็
ยืนเช้ายังเอาตัวนี้
เออ ติดไว้ พี่ดิ อันนี้ เอา เอานี่
อ้าว บ่มีแนวใส่ได้บาดนี้
เดี๋ยวไปเอาถุง ต้องเปิดหาเนาะ นี่นะมันนี่ ถุงไว้
ยังน้อยอยู่ม่วน มื้ออื่นเอามัน เอามาปก
ถุงไว้ ฮะ เออ ปกไว้
เอาปกไว้ ยังน้อยอยู่
ปกไว้
งานที่นี่
โอ้ เต็มกำมือยายพาเลย
เออ
ปิ้งตำมาเบะ เออ ไปเอาถุงมานี่ พี่นางเอาถุงมาให้เบะเนี่ย
โอ้ย หาถุงมาให้ใส่เลยพี่น้องเอ้ย เออ เห็นเห็ดแล้ว
มาเบิ่งย่านะคะ
เออ หาเห็ดก่อน
ยายพาได้แล้วบาด
ได้อยู่
แม่
เปิดหาก่อน นี่ดิ
เห็นอยู่เรื่อย แต่ว่าเฮาหาบ่เห็น มาแรงมาก
เหยียบพร้อมได้เมื่อกี้นี่
เหยียบไปนั่น
เหยียบแตกเบิดแล้ว ที่ดอกเห็ด
เจ้านี่อยู่ดอกหนึ่ง
หกคัก เบิ่งเพิ่นพากันหาเห็ด กองซ้ำนี่ได้กินจนคุ้มแล้วเนาะ โอ้ ปีนี้เนาะ
เมื่อวานเก็บบ่แม่นเป็นโล 2 โล เมื่อวานนี่ สองรอบพุ้น
เบิ่งเบะแล้วเปิดหาคัก เปิดหาแน่
พี่เบะเราใส่เสื้อ
เบิ่งแน่ ผลงาน
โอ้ย ดอก
พุ้นน่ะ
สะออนดอกเห็ด ดอกมันเนาะ พุ้นน่ะ
พี่ลึก
โอ้ยดอกเห็ดเฟืองพุ้นน่ะ
ไปปิ้งตำ ไปปิ้งตำ ไปปิ้งตำ
สี่ห้าดอกจะตำบ่เบิดหรอก
ไปทานออกพุ้นน่ะ มัน
ดอกเห็ด ดอกใหญ่ดี
นี่เด้อค่ะ อันเมนูอันมื้อแลงนี่เนาะค่ะ เห็ดที่เก็บมาจากอันเฮือนอันลูกเสือภาษานะคะ เห็ดฟางนะคะ มาปิ้งนะคะ ปิ้งตำใส่อันกระเทียมหัวหอมคั่วนะคะ ตำเหมือนที่แม่เคยตำนะคะ หอมอร่อยมากเลยนะคะ กับหมากลิ้นไหม้เผาเด้อค่ะ แซ่บหลายค่ะ กินแล้วก็สิเป็นลักษณะนี้เด้อค่ะพี่น้อง ให้เห็นอันมุมของอันย่าพาเด้อค่ะ ย่าพารีแลกซ์นะคะ ตอนนี้นะคะ มุมรีแลกซ์นะคะ มุมรีแลกซ์นะคะ อันนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ เตรียมไปวัดพรุ่งนี้นะคะ ขันหมากเบงของฝีมือแม่นะคะนี่ เบะ ดอกพุดจริงหรือปลอมเนี่ย เบะ
แท้แล้วนี่
โอ้ ดอกพุดแท้
เก็บมาจากโอ่ง
อุ้ย งามคัก ดอกพุดแท้ แต่ดอกใหญ่ๆ เฮ็ดสี่คู่บ่เบะ สี่คู่เนาะ ไปวัดนำ ขึ้นเทิงหั้น หิ้งพระตัวเองด้วยนะคะ ที่บ้านตัวเองด้วยนะ นี่นะคะ มุมรีแลกซ์ของย่าพานะคะ อาบน้ำเรียบร้อย อาบน้ำแล้วบ่เบ๊ะ
อาบเรียบร้อย
แล้วก็นอนดูโทรศัพท์แล้วนะคะ อันนี้คือมุมพักผ่อนตอนกลางคืนนะคะ หลังจากกินข้าวอิ่มนะคะ ปู่ผ่องไม่ทานข้าวนะคะ เพราะว่าลดหุ่นนะคะ คืนนี้ เพิ่นกินหว่างบ่าย 3 แล้ว เพิ่นเลยบ่กินนำเฮาเนาะ มีเมนูนะคะ อิ่มแล้วนะคะ เพิ่งได้ถ่ายนะคะ ถ่ายให้ดู
เบาหวานไม่เกี่ยว
กับนึ่งปลาตองนะ ปลาตองอันซื้อมาจากตลาดค่ะ เพิ่นหมักแล้วเพิ่นสับ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ